สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์วันที่ 28 เดือน 3 มีนา 2568เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สำหรับวันศุกร์มื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์จากแนวทางฮั่งเส็งกับนิเคอีเนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยจ้า มาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะพ้นแนวทางของที่ 27จ้ะสำหรับฮั่งเส็งของเฮาจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ถือว่าซนกันเนาะได้เบิ้ล55กับ44ซนกันคักซนกันแน่เช้าบ่ายเด่น5วิ่งรูด5เด่น4วิ่งรูด4จ้าสำหรับผลของรอบเช้าคือ93301นั่นมาเลขเบิ้ลแต่มาเบิ้ล33เนาะสิมาเบิ้ล55ให้กับบ่มาเนาะจ้า55 44มา33โอ้โหหลุดแต้มลงมาเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าของเราถือว่าพลาดไป ถ้าพี่น้องท่านใดตามเบิ้ลถือว่าปังเนาะ33เต็มๆของเรา55กับ44สำหรับรอบบ่ายเด่น5กับ4เนาะจ้าผลของรอบบ่ายคือ880โอ้สำหรับ80ตัวเดิมของที่26เลยเนาะ วันที่26มาล่างรอบเช้า80วันที่27มาบนรอบบ่าย880พลาดไป2ตัวล่าง48สำหรับ48เข้าตรงๆเด้อจ้าโอ้เน้นผิดตัว เน้น40กับ43มา48เด่น4วิ่งรูด4มาจ้ะแต่มาให้ตรงๆเนาะ ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่27แนวทางของเฮามารอบบ่ายจะตรงๆเลย48สำหรับนี่คือวันที่27ก็ถือว่าฟุกๆกันเลยทีเดียวเนาะ เต็มๆสำหรับวันที่28มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบตามได้จ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ ทุกวันจะหุ้นนี่เคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์จะแนวทางฮานอยเจอกันทุกวันจ้ะรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันเด้อจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น6กับ5จะใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งได้เนาะนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ63 68สำหรับเด่น5วิรุณ5จับคู่59 53 โอ้ รอบบ่ายเด่นไปที่ 8 และ 7 ปาด 8 เมื่อวานนี่มา 80 กับ 84 เนาะ ตัวเดิมอาจสิบ่ได้จับให้เด้อมื้อนี้ 81 87 สำหรับเด่น 8 วิ่งรูด 8 นี่มีเบิ้ล 88 อยู่เด้อจ้ะ 74 70 ตามด้วย 71 คู่สุดท้ายจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับฮั่งเส็งของเฮา รอบบ่ายเน้น 79 73 ละกัน 78 87 73 83 จ้ะ 5 50 53 63 64 63 ละกันจ้า โอเค เรียบร้อยจ้า นี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของวันที่ 28 แนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้า มื้อนี้ขอให้มาปังๆ ขอให้มาเด้งๆ ขอให้มาเต็มๆ ทั้งเช้าทั้งบ่ายละค่ะเนาะจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า